สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาถึงนะคิวของคู่เงินนะครับคู่เงิน2ตัวบน นั่นก็หมายความว่านะครับก็จะเป็นคู่ชุด10หน่วยบนนะนั่นเองนะครับเมื่อประจำวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2565นะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆนะครับที่ได้แบ่งปันไปนั้นนะครับก็รวบรวมนะมาอยู่ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า2ตัวบนนะงวดประจำวันที่1ธันวาคม65นี้จะได้คู่ชุดเด่นคู่ชุดอะไรบ้างนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูในข้อมูลต่างๆพร้อมๆกันครับ อันนี้ก็จะเป็น10บนนะก็ จะมีตัวเลขนะครับคัดจากทั้งหมด3สูตร จะเด่นอยู่ที่0 1 3 4 5นะครับ ถ้าเราตัดคู่คี่จะเด่นอยู่ที่เลข1เลข3เลข5แต่ทีนี้แอดมินก็มองนะถ้าเราตัดคู่คี่ผิดนะเหมือนงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวเราก็ไปดูงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น10บนนะงวดที่ผ่านมานะครับ มันมีตรงเนี้ย ที่มันทำให้เราตัดคู่คี่ผิด นะครับมันก็ทำให้เราได้เลข5เลข9จริงๆแล้ว มันเป็นเลขคู่นะ7 8 9หลัก10เป็นเลข8แต่ว่าโซนเนี้ยเราไม่เคยพลาดนะ มันเสี่ยงเกินไปนะครับที่เราจะตัดนะในส่วนของตัวเลขชุดนี้ออกเพื่อเป็นตัดคู่คี่เพราะนั้นแอดมินก็มีแนวความคิดว่าเราจะนำยก ส่วนประกอบทั้งหมดมาก่อนจะดีกว่านะครับก็เหมือนอย่างนี้นะ องค์ประกอบโดยรวมของมันจะอยู่ที่เด่นนะ1ธันวานี้จะเด่นหลัก10ก็คือ0 1 3 4 5นั่นเองถ้าเราจะไม่นำในส่วนของตัดคู่คี่มาเป็นการพิจารณาเพราะนั้นแอดมินขออนุญาตยกหลัก10บนมาทั้งหมดก่อนนะเข้าใจตรงกันนะครับ0 1 3 4 5นะ ทีนี้มาดูหลักหน่วย ดูหลักหน่วยกันก่อนนะครับ หลักหน่วยก็เช่นเดียวกันนะ2สูตรนี้ปะทะกันก็จะเด่นหลักหน่วยอยู่ที่2 3 4 5นะแต่เราตัดคู่คี่จะเด่นอยู่ที่เลข3กับเลข5แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ตัดคู่คี่อย่างงวดที่ผ่านมาอันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยงวดที่ผ่านมานะ เราไม่ได้ถ้าสมมติว่าเราไม่ตัดคู่คี่มันจะเด่นที่6 7 8 9 0 1มันจะมีเลข9อยู่ นะแต่เผอิญว่าเราตัดคู่คี่มันจึงเป็น 8นะเป็น 98 ตัวนี้ แต่กองสลากออก 89 นะมันเป็นตัวกลับนะเพราะนั้นถ้าเราไม่ มองในส่วนของตัวเลขที่ตัดคู่คี่เพราะนั้นหลัก 10 ก็จะเป็นแนวนี้แล้วก็หลักหน่วยก็จะเป็น โดยรวมก่อนนะก็งวดนี้ก็เช่นเดียวกัน2สูตรนี้ปะทะกันก่อนก็จะเด่นอยู่ที่2 3 4 5 นั่นเองก็ให้มองลักษณะนี้ก่อนนะครับ งงไหมไม่งงนะเพราะนั้น 10 บน ก็ตามนี้0 1 3 4 5 ไม่มีเลข2นะครับแล้วก็หน่วยบน2 3 4 5 นั่นเองนะทีนี้ เมื่อเราได้นะวัตถุดิบดังต่อไปนี้แล้วเราก็มาจับคู่10หน่วยบนตรงงวดประจำที่1ธันวาก่อนนะครับไปเราชมครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มนะในส่วนของ 10 หน่วยบนนะครับ2ตัว นะประกอบไปด้วยหลัก 10 0 1 3 4 5 หลักหน่วยประกอบด้วย 2 3 4 5 นะครับเมื่อประกบคู่กันแล้วจะได้ 0 2 0 3 0 4 0 5 1 2 1 3 1 4 1 5 3 2 3 3 3 4 3 5 4 2 4 3 4 4 4 5 5 2 5 3 5 4 และก็ 55 นะ1 2 3 4 1 2 3 4 5 5 4 20 นะครับก็ 20 ชุดนะเพราะนั้น 20 ชุดเราจะคัด 1 เดียวเท่านั้นวิธีการแรกก็คือเด่น 10 หน่วยบนนั่นเองนะตัดตัวเลขของ 20 ชุดนี้นะก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็เป็นชุดนี้ นะชุดนี้ก็คือชุด เล่าสู่กันฟังเมื่อ เลขรัฐบาลออกงวดประจำวันที่ 16 ไปแล้วอันนี้แอดมินเขียนด้วยดินสอทิ้งเอาไว้ ทีนี้แอดมินลงข้อมูลวันที่ 18 พย 65 ในคลิปนะครับถ้าสมาชิกสงสัยในเรื่องของข้อมูลที่ได้มาอย่างไรก็สามารถนะเข้าไปดูไทม์ไลน์ของช่องได้ในช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery นะครับทีนี้นะ ส่วนของ2ตัวล่างแอดมินก็สรุปให้ไปแล้วเด่นที่5และ8แล้วจับคู่ก็ประมาณนี้85 83 53นะก็จะเป็นตัวเด่นแอดมินก็เน้นไปที่53 35 85 แล้วก็83ก็เป็นตัวรองนะครับทีนี้เราละไว้ นี้แบ่งปันไปแล้วสำหรับ2ตัวล่างเรามาดูข้อมูลบนตรงนี้ อันนี้ก็คิดเฉพาะ10หน่วยบนนะก็จะเด่นอยู่ที่เลข0กับเลข5นะประกบคู่ก็คือ05 25 95ประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเด่น10หน่วยบนนะ ก็จะได้เลข0กับเลข5นะครับ งงไหมไม่งงนะถ้าสมาชิกสงสัยไปดูข้อมูลได้นะครับ ก็แอดมินได้สรุปไปแล้วนะถ้าอธิบายในคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเด่น10หน่วยบนก็คือ0และ5นะครับทีนี้แอดมินจะใส่ตรงนี้ ก็จะเป็นเลข0นะ กับเลข 5 นะ เด่น10หน่วยบนนะครับก็จะเด่นเพียงแค่2เลขเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็มาดูในส่วนที่เรา เขียนไว้นะ2ตัวบนอันไหนที่ติดเลข0บ้างนะครับก็จะมีตังนี้ 02 03 04 05 นะ อันไหนที่ติดเลข5บ้างก็จะมี 15 35 45 55 54 53 แล้วก็ 52 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะก็จะเหลือเพียงแค่ 11 ชุดนะครับทีนี้ 11 ชุดนี้ก็ยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้น ข้อมูลต่อไปนะครับก็แอดมินก็ทำไว้แล้วเด่นแต้มสอนอก็คือ10หน่วยบนนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องแต้มก่อนนะจะมาตัดของ11ชุดนี้นะครับดังต่อไปนี้ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของแต้ม2ตัวบน2สูตรอันนี้สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2สูตรนี้เป็นสูตรเก่าแต่พัฒนาสูตรนะเรียกว่าพัฒนาสูตรเพื่อปรับปรุงเพื่อให้ตัวเลขนั้นกระชับแล้วก็ตัวเลขได้ทั้งหมดแต้ม6ตัวเลขก็จะเป็นสูตรมาตรฐาน อันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ที่เข้ามานะครับเปรียบเทียบกันนะมาดูสูตรแรกก่อนนะครับร้อยรางวัลที่1 10ที่1หน่วยที่1บวก3คงที่ผลก็คือบวก1บวก1บวก4บวก1บวก1นะครับก็ตามนี้นะ110หน่วยรางวัลที่1ในงวดก่อนก็ตามนี้นะก็ได้ผลตามนี้ก็8บวก9แต้ม7นะก็มีแต้ม7อยู่ก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้ก็เป็นงวดใหม่ใช้110หน่วยรางวัลที่1บวก3คงที่นะครับ7บวก8นะก็เป็น15เอาตัวหนึ่งคือเลข5และนำเลข5ไปบวก9ก็เป็น14เอา1เลข4และนำเลข4บวก3คงที่ก็เป็น7 8 9นะตามอย่างนี้บวก4คงที่นะครับก็เป็น13เอาเดินเลข3แล้วเดินหน้าไป4เป็น5เพราะนั้นเด่นแต้ม2ตัวบนสูตรนี้จะได้อยู่ที่7 8 9 3 4 5นะ สถิติตามนี้เลยนะจะมาไหมเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับทีนี้6ตัวเลขแต้มมันเยอะเพราะนั้นจะต้องมีอีกสูตรหนึ่งเพื่อตัดทอนออกไปถ้า2สูตรนี้เป็นจริงเราก็มีโอกาสที่จะถูก2ตัวบนตามมาตรฐานนะสูตร เลขนะสูตรหวยนะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่2ร้อยครั้งที่3ร้อยครั้งที่4ผลลัพธ์ได้บวก1 2 1 1 2นะครับโค้ดก็ตามนี้นะเพราะนั้นงวดที่ผ่านมาก็ตามนี้เลย3บวก9นะได้2 3 5 6 7 9นะ8บวก9เป็นแต้ม7นะแล้วก็มีเลข7ก็คือแต้ม7ตรงนี้นะครับก็ถือว่าผ่านอันนี้เป็นงวดใหม่นะใช้ร้อยครั้งที่3นะร้อยครั้งที่3ก็คือเลข1ตัวนี้นะก็นำเลข1มาใส่ บวกด้วยร้อยครั้งที่4ก็คือเลข9นะครับตัวนี้นะ1บวก9เป็น10เอาตัว1คือเลข0นะบวก1คงที่เป็น1บวก2คงที่เป็น3บวก1คงที่เป็น4บวก1คงที่เป็น5บวก2คงที่เป็น7เพราะนั้นเด่นแต้มในสูตรนี้จะได้อยู่ที่0 1 3 4 5 7นะทีนี้ แต้ม ทั้ง2สูตร ไม่เคยผิดอันนี้ปรับปรุงสูตรมาอันนี้สูตรใหม่เปรียบเทียบกันนะครับทีนี้แอดมินก็ขออนุญาตเลื่อนนะก็พยายามดูให้ชัดเจนแล้วก็ พยายามให้ท่านสมาชิกนั้นเข้าใจมากที่สุดนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็มาพิจารณากันนะครับ2สูตรเด่นแต้มนะ2ตัวบน แต้ม7มีชนกันอยู่นะครับใส่ตรงนี้นะ7 8ไม่มี9ไม่มี3 4มีไหมมี5มีไหมมี ก็แค่นี้นะเด่นแต้มนะครับ7 3 4 5นะก็จะเด่นแต้มนะครับทีนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับก็ถือว่าเยอะนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะทีนี้ สูตรดูสูตรก่อนสูตรดับแต้มนะแอดมินก็อธิบายอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับใช้หลักแสนนะสูตรดับแต้มนะครับแสนก็คือเลข1ตัวนี้นะครับ1บวกด้วยหลักหมื่น หมื่นก็คือเลข2นะ1บวก2เลข3ดับแต้ม2ตัวนะครับนะ ไปแล้ว นะ ทีนี้สูตรที่2 10ล่าง นะดู10ล่างก่อนก็คือเลข6ตัวนี้นะ บวกด้วยร้อยครั้งที่1นะร้อยครั้งที่1คือเลข7นะครับก็นำเลข7มาใส่ นะ6บวก7ก็เป็น13ก็ดับแต้มเหมือนกันนะก็อธิบายแบบนี้นะครับ ก็ไป2สูตรแล้วต่อไปก็10ที่1นะ10รางวัลที่1คือเลข8นะครับ นำเลข8มาใส่ บวกด้วยหน่วยที่1ก็คือเลข9นะก็ นำมาใส่8บวก9ก็เป็น17เอาตัวหน่วยคือเลข7นะ ก็ดับแต้มเหมือนกันนะก็ตามนี้เพราะนั้น เลข7ก็ถูกตัดออกไปนะครับก็จะเหลือแต้ม4กับแต้ม5ก็จะเป็นตัวเด่นนะครับทีนี้เราก็ไปที่แผงนะแล้วก็สรุปกันนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนนี้นะครับเด่นแต้มนะ2ตัวบนนะครับก็จะเด่นแต้มที่แต้ม4และแต้ม5นะครับไอ้มีใส่ตรงนี้นะ แต้ม 4 และแต้ม 5 เด่นสุดนะครับส่วนแต้ม 3 กับแต้ม 7 นะจะเป็นเด่นรองเพราะติดดับอยู่แอดมินก็ใส่ตรงนี้นะ แต้ม 3 กับแต้ม 7 นะ ก็อันนี้คือตัวเด่น 4 และ 5 นะครับตามนี้นะเพราะนั้นเรามาดูของกลุ่มของตัวเลขนะครับว่ามีชุดใดบ้างที่ติดเลข4นะแต้ม 4 แล้วก็ติดแต้ม 5 นะครับก็จะมีในส่วนของแต้ม 4 ก็มี 04 ตรงนี้ ที่เราไฮไลท์อย่างเดียวนะอย่างอื่นอย่าไปดูแล้วนะครับแล้วก็ 05 คือแต้ม 5 นะ มีไหนอีก นะไม่มีแล้วนะครับส่วนตัวรองนะตัวรองก็มีในส่วนของ 03 แต้ม 3 นะครับตัวนี้ กับ แต้ม 7 ก็คือ 52 อันนี้ก็คือแต้มที่เป็นแต้มดับนะแต้มดับแต่ว่าแต้มสุดๆก็คือ แต้ม 4 กับแต้ม 5 นั่นเองเพราะนั้น2ตัวที่เราเห็นนะก็จะเป็นเด่นแต้มนั่นก็คือคู่ชุด 10 หน่วยบนตรงถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะครับก็ 2 ตัวนี้เท่านั้น นะ 04 กับ 05 นะครับสรุปนะก็ตัวเด่นจะได้ 04 กับ 05 เป็นตัวเด่นแล้วก็แต้มรองก็คือ 03 กับ 52 นะครับตามนี้เพราะฉะนั้นแอดมินก็ นำคู่ชุดทั้งหมด 4 คู่ชุดมาฝากตามนี้นะครับ นะ ชุด คู่เงินนะครับ2ตัวบน งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2515 นะครับเด่นสุดๆของเรา ก็มีเพียงแค่2ตัวเลขเท่านั้นก็คือ 04 กับ 05 นะ ตัวนี้นะครับ คือ เลขรัฐบาลนะเราไม่ทราบหรอกครับว่าจะออกเลขตัวไหน ก็ ต้องใช้นะสูตรหลายๆสูตรมาเปรียบเทียบกันนะแล้วก็ อย่าไปมองที่เลขดับนะครับ ถ้าเราคิดถูกนะ04 กับ 05 นะ2ตัวบน ก็จะถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ และแอดมินก็ให้ 0550 ตั้งแต่วันที่ 18 แล้วถ้าสมาชิกดูข้อมูลดังกล่าวจะเข้าใจว่าทำไมแอดมินถึงเน้นที่ 0550 นะ เป็นพิเศษก็ เหตุผลก็ตามนี้นะครับส่วนจะมาจริงๆหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับกองสลากที่จะตักลูกบอลออกมานะก็จะเด่นอยู่เพียงแค่2ตัวเลขนี้นะ อย่าไปมองที่เลขดับนะครับ เลขดับไม่มีที่กองสลากแอดมินก็ใส่ดอกจันไว้ให้นะ ไม่04ก็05นะเราจะมาดูกันนะครับว่าเราตัวเลขดังกล่าวจะผ่านสัญจรหรือไม่นะ ก็เป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักร้อยนะครับก็ของเราให้เลข3กับเลข8ถ้าท่านสมาชิก รอไม่ไหว ก็ประกบคู่ไปเลยนะ3กับ8นะ304นะ305 804 805เพียงแค่4ชุดไปก่อนนะครับแต่ นะในคลิปหน้า นะก็จะมีในส่วนของชุดสรุปมาให้นะหลักร้อยของเราก็แม่นอยู่ให้เพียงแค่2ตัวเลขนะครับในนี้ก็เป็นงวดที่ผ่านมานะ ส่วนงวดนี้ ได้เลข3กับเลข8นะครับประกบคู่เลยนะ304 305 804 805ก็จะเป็นคู่ชุด3ตัวบนที่เด่นที่สุดนะครับแล้วก็ ในคลิปหน้าแอดมินก็จะมา รวบรวมข้อมูลแล้วก็สรุปให้นะครับแล้วก็รวมไปถึงแต้มของ3ตัวบนเลยนะก็เป็นแต้มที่ดีเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะเข้าแต้มไหมนะสำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนแล้วก็พบกันนะครับสวัสดีครับ